สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพครับ เทพคาร์ รถขนเงินนะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ คลิปนี้จะชี้เป้ารถคันไหน ไปดูกันเลยครับ
TFR มังกรทองนะครับผม ปี 2539 นะครับ เครื่องดีนะครับแอร์มีลมระบบมีนะครับผมยางใหม่4เส้นนะครับล้อกระทะสวยๆบางส่วนมีครบ4ล้อแม็กไลเนอร์งามๆนะครับ นะครับผม ระบบไฟติดครบนะครับ อย่างอะไรมีครบช่วงล่างดีขับดีนะครับรถเหยียบเป็นร้อยได้สบายนะครับผม ภายในสวยนะครับเลขไมล์ก็ 302,000 โลนะครับผม นี่นะครับรอบตัวรถนะครับสีสันโดยรวมประมาณ 75% นะครับผม เบอร์โทรเบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นนะครับ เท่านั้นนะครับผม นี่เลยนะครับ ห้องเครื่องก็สวยๆนะครับ นะครับ สวยๆเลย ผ้ากันร้อนยังอยู่นะครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบคันหน้าชัดเจนปี 2539 นะครับสติ๊กเกอร์มาลงมาน้ำอยู่ครบนะครับ เพจสวยๆเม็ดน้ำชัดเจนเครื่องเดินนิ่งๆนะครับ ไม่มีพ่นไม่มีไอนะครับผมระบบน้ำนิ่งคันนี้เสนอขายที่ราคา 88,000 บาทนะครับสนใจติดต่อตามเบอร์โทรนี้ได้เลย 0⃣8⃣9⃣1⃣8⃣1⃣8⃣8⃣0⃣8 นะครับต่างจังหวัดมีบริการส่งนะครับผม